สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงเที่ยงมื้อนี้ วิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาดูต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะปาที่โท เบิ่งใบของลาวโน่นนี่เอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยพิลึกพิลึกพูดนะ ต้นเขียวพี่สังคือเขียวคักเขียวงามแท้ท่านผู้ชมเอ้ย ใบของเราก็อวบอิ่มอวบอิ่มเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่โท เบิ่งโน่นนี่ เอ้ยใบของเรานี่ และที่สำคัญก็คือว่า กำลังจะมีสมาชิกใหม่เห็นบ่นี่ท่านผู้ชมนี่เป็นเกลียวเกลียวขึ้นนี่เป็นเกลียวเกลียวขึ้นนี่ ใบของเรานี่เห็นบ่ เลื่อมผึนๆนะมีความเป็นด่างๆเขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความเป็นด่างๆนี่มันสิงามท่านผู้ชมเอ้ย มีความสวยสดงดงาม ดูอะไรที่มันเป็นสีเขียวมันก็เป็นธรรมชาติธรรมะ บวกธรรมชาติเนาะท่านผู้ชม <laughs> มันเป็นอะไรที่สดชื่นนะท่านผู้ชมเอ้ย มันเป็นอะไรที่สดชื่นและก็ดูแล้วก็ดูอีกดูแล้วก็ดูอีกวิถีไทย ต้นอันนี้นี่ ชื่อต้นอะไรเหรอเพื่อนว่าถามนะถาม หนูเพิ่งเคยเห็นค่ะ บางคนก็บอกเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน มันอะไรนะ คล้ายๆกับต้นอโกนิมาใช่ไหม เป็นตระกูลเดียวกับอโกนิมาใช่หรือเปล่านี่ กำลังสิป่งต้นใหม่ขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นบ่นี่เฮาบ่ได้เห็นอยู่ 2-3 อาทิตย์ แทงยอดขึ้นมาต้นที่สอง แตกเงาเหล่าก่อภาษาบ้านเฮาเรียกว่าต้นไม้กำลังจะผลิต้นออกมานี่มันเป็นมงคลท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่เป็นความชื่นชมยินดี และก็ในต้นของเขาเองนะก็ยังแทงยอดออกมาอีกนะแทงยอดออกมาอีกป้าทิโท ถามว่า มีความสุขไหมถ้าหากว่านู่นนี่นี่นั่นกำลังจะเพิ่มสมาชิก คนเฮาได้ลูก ก็ยังมีความสุขป้าเราได้ลูกใหม่บ่ แสดงความยินดีนำเด้อห่านเห็นบ่ บางคนเพราะว่า เลี้ยง สิ่งสาราสัตว์เนาะเลี้ยงสิ่งสาราสัตว์เวลาที่สิ่งสาราสัตว์ของตัวเองนี่ตกลูกเฮาได้จักโตมื้อนี่โอ้ลูกแฝดได้ งัวได้ลูกแฝดปาทิโทออกสองโตพุติเจ้าคือมานแท้หนนะเห็นบอกเวลาเขาเว้าอันนี้ก็คือกัน แตกกอใหม่หนึ่งแล้วก็มียอดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเป็นสองนะท่านผู้ชมปฏิโท อภิมหาความชื่นชมยินดี <laughs> บางคนก็บอกว่าวิถีไทย ต้นนี้น่ะ เป็นอโกนิมามีชื่อว่าอะไรเหรอวิถีไทยก็ search เข้าไปในเน็ตนะ มันจะคล้ายๆกับนี่เขียวหมื่นปีเนาะท่านผู้ชมในปักชื่อให้เอานี่เบิ่งโน่นนี่แม่นอยู่บ่ล่ะท่านผู้ชม บางคนก็อ๋อเลยพอเห็นชื่อก็อ๋อ นี่เหรอเขียวหมื่นปี <laughs> บางยูทูบเบอร์หลายๆท่านเข้ามาเบิ่งก็บอกโอ้ยอันนี้น่ะแม่นอยู่อโกนิมาแต่ว่าเขามีชื่อของเขาอีกอย่างหนึ่งนะวิถีไทยนะไม่ใช่เขียวหมื่นปีนะ อ๋อเหรอแต่ถ้าหากว่าบอกแม่นเขียวหมื่นปีก็แสดงว่าวิถีไทยก็ เรียกชื่อต้นไม้ผิดไปเนาะก็ขออภัยหลายๆเนาะขออภัยหลายๆถ้าหากว่าเขาไม่ใช่เขียวหมื่นปีแต่ก็เป็นอยู่ในตระกูลอโกนิมาล่ะนะบอกว่าสิเป็นแสงเงินแสงทองนะ นั่นบรรดาเพื่อนๆเขาตระกูลของเขาเนาะตระกูลของเขา อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งแต่ว่าอยู่ในสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ามีใบลักษณะแบบนี้คือการผสมพันธุ์ว่าให้มันกลายพันธุ์มันเป็นสีแบบนี้หรือบางคนก็สีให้มันเป็นแบบนี้นะและก็เรียกต่างๆกันไป หรืออาซิโบแมน <laughs> ไม่ใช่ค่ะวิถีไทย แสงเงินแสงทองก็คือแสงเงินแสงทองอโกนิมา อันนี้ก็อโกนิมาแต่ก็เขียวหมื่นปีก็คนละอย่างกัน เป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว <laughs> นั่นละเฮาก็มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะได้เว้าได้จา ได้ทักทายได้แชร์ประสบการณ์ว่าอันนี้คือมีสายพันธุ์มาจากตัวนี้นะตั้งแต่เดิมตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเขาอาจจะมีเปลี่ยนสีนั่นสีนี่สีนี่สีนั่นหรือว่าจะอยู่สีแบบนี้ตลอดตั้งแต่ต้น ดั้งเดิมของเขาเนาะมาปัจจุบันก็เป็นสีแบบนี้แหละบ่ได้มีเปลี่ยนมาจากนั้นนี่นี่นั่นนะ <laughs> และทีนี้คนถามว่าเป็นไม้มงคลยังไงเพิ่นว่าป้าเบิ่งนี่ฟังชื่อหนูท่านผู้ชม เขียวหมื่นปีเอ้า เป็นอย่างจังว่าเขียวหมื่นปี เวลา คนจีนเนาะ เวลาที่เขาอวยพรให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุนี่เห็นบอกพระเอกเอาท่านผู้อาวุโสขอให้มีอายุยาวเป็นหมื่นหมื่นปีเพิ่นว่า <laughs> ผู้เฒ่าใส่หนวดขาวนะผู้อาวุโส ขอให้ท่านมีอายุยาวเป็นหมื่นๆปีว่าซั่น อันนี้ก็คือกันนี่เขียวหมื่นปีถ้าสมมติว่าเปรียบกับชีวิตของคนเฮาก็คือว่าอายุยืนยาวมั่นคงเนาะ มีสง่าราศีเป็นหมื่นๆปี มีเสน่ห์เป็นหมื่นๆปีบ่มีจบนะปาที่โทบ่แม่นมื้อนี้มื้ออื่นละหมดเสน่ห์ เป็นหมื่นๆปีปาทิโทเสน่ห์สง่าราศีความมีคนหักคนแพง มีวาสนาเป็นหมื่นๆปีปาทิโทท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งดูนี่ใบของเรานี่ บางคนบอกว่า วิถีไทย ไปหามาปลูกนะจะไปหามาจากที่ไหนเหรอเซิร์ชเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะมันสิมีคนจำหน่ายอยู่ วิถีไทยก็เข้าไปศึกษาอยู่ในเน็ตคือกันบางคนก็ขายได้ทางเน็ตนะเป็นไม้เศรษฐกิจบางคนนี่เฮ็ดเป็นอาชีพนะปา ทิโทท่านผู้ชมเอ้ย อาชีพขายเกี่ยวกับไม้มงคลไม้ฟอกอากาศได้ โรงแรมรีสอร์ทห้างสรรพสินค้าบ้านพักโฮมสเตย์หรือสปานี่ เขาจะเอาไปจัดสวน เป็นต้นไม้ฟอกอากาศในลำดับต้นๆเฮ็ดให้บรรยากาศสดชื่น เวลาแขกไผไปมานี่ เหนื่อยๆจากการงานมาก็มานอนพัก ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงน้ำตก ดังจ๊อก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 แล้วก็มีต้นไม้อันนี้นี่ต้นเขียวหมื่นปีนี่ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกคนเฮานี่ถ้าหากสายตามันเบิ่งอะไรที่เป็นสีเขียวธรรมชาติเนาะ มันก็สิได้รับธรรมชาติเข้าไปผ่านทางสายตา แผ่ซ่านไปตามเส้นเลือดนะทุกอนูของร่างกายก็สิได้รับคลอโรฟิลไปโดยอัตโนมัติปรับอนุมูลอิสระ บ่ต้องไปซื้อคลอโรฟิลมากินบอกว่าโอ้ เจ้านี่ มีแต่สารสีเขียวเต็มร่างกายเลยผมว่าบ่แม่นมนุษย์ตัวเขียวได้สารสีเขียวนี่คือการ เฮ็ดให้ร่างกายของเฮานี่ มันเป็นความชุ่มชื้นตามธรรมชาตินะ สารสีเขียวนี่บ่ซั่น เห็นบอกกับเจ้าซื้อพวกคลอโรฟิลไปชงน้ำดื่มน้ำกินน้ำหยังนะกินกรึบเข้าไปแล้วโหปรับอนุมูลอิสระ เฮ็ดให้ร่างกาย มีความสดชื่น อันนี้ก็คือกันนี่ โดยที่เฮานี่ บ่ต้องไปซื้อคลอโรฟิลซื้อก็ซื้อนะส่วน รับประทานผ่านทางสายตาปาทิโท ดีกว่าที่ไปดูอะไรที่มันแห้งแล้งเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่มีสีเขียวเลย มีแต่ต้นไม้ยืนต้นที่แบบเหี่ยวแห้งตายซากโอ้ยบ่มีกระถางก็แตกล่มละเงงละห่างดินก็แตกละแหง มาเบิ่งต้นไม้ของบ้านของคุณตาวิถีไทยนี่กำลังสิออกลูกเห็นบ่นี่ เขามีสมาชิกใหม่ สร้างความชื่นชมยินดีให้กับหลายๆคนโอ้วิถีไทย เวลาที่เขาเจริญเติบโตและแยกกอและแบ่งเอามาปลูกด้วยนะเพิ่นว่า ขอบคุณมากสำหรับคนที่สั่งจองไว้ล่วงหน้า <laughs> อยากได้ต้นที่วิถีไทยมารีวิวนี่แหละ ต้นอื่นมันไม่สวยเพิ่นว่า แล้วก็มีสมาชิกใหม่ด้วย เดี๋ยวสิขยายออกนะจักหน่อย ถ้าหากว่าเขาเจริญเติบโต และก็เปลี่ยนกระถางใหม่ ให้มันงามๆขึ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ พระเอกของเรื่องในวันนี้อโกนิมาเขียวหมื่นปี ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามและก็ได้เห็นต้นไม้อันนี้ ต้นไม้มงคล ขอให้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์มีสง่าราศีใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครหลงอยากเว้าอยากจาอยากเจรจาต้าอ้วย อยากเอาไปทำงานนำนะ ติดต่อธุรกิจหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ เวลาที่ คู่ติดต่อประสานงานนำนี่ เวลาที่เว้าอย่างขึ้นมานี่โอเคเอาตามเจ้าเว้าโลด ท่าน มีตัดสินยังไงเอาแบบที่เจ้าเว้านั่นล่ะปฏิโท วาจาเป็นเอกพร้อม เสน่ห์ก็เป็นหนึ่ง วาจาเป็นเอกมาเบิ่งต้นไม้บ้านวิถีไทยนี่ให้เป็นคนที่มีเสน่ห์ทุกคน ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะ เพราะว่าคนมีเสน่ห์นี่เฮ็ดหยังมันก็ดีนะเฮ็ดหยังก็ดี รวมแล้วมีเสน่ห์เห็นบอกเพลงเขาก็ยังเอาไปร้อง <laughs> อันนี้ก็คือกันนี่เฮาปลูกต้นไม้เป็นการเสริมเสน่ห์เสริมมงคลเสริมสง่าราศี ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นใครชอบเจรจายังจะประสบผลสำเร็จ แข่งเรือแข่งพายน่ะแข่งได้แต่แข่งโชคแข่งวาสนาแข่งการมีเสน่ห์ นะมันแข่งกันยากท่านผู้ชมเอ้ย เอาไปหามาปลูกจักกระถางน้อยๆเนาะ โอเควิถีไทยเดี๋ยวจะไปร้านต้นไม้มงคลนี่แล้วก็จะเอาคลิปวิดีโอนี้ไปให้กับร้านแล้วก็ บอกเขาเลยว่าอยากได้ต้นแบบนี้ที่วิถีไทยเอามารีวิวนี่ ราคาเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยงเพิ่นว่าปฏิโท <laughs> บางร้านก็บ่มี บ่แม่นว่าสิมีตลอดนะโอ้ย ดูคลิปของคุณตาวิถีไทยเหมือนกันผมก็จะสั่งมาซื้อสั่งเอามาทางอินเทอร์เน็ตนี่เอามาเพาะขายเหมือนกันนี่เห็นแล้วเห็นแล้วคนว่า <laughs> บ่ได้แท้เจ้าของร้านกะและก็คนที่ไปซื้อกะเบิ่งบ้านของคุณตาวิถีไทยคือกันตามเบิ่งว่าต้นไม้ใดที่เราเอามารีวิวก็สิไปซื้อมาถ้ามันยังบ่มีนะเอามาเพาะพันธุ์ขายก่อน <laughs> ถ้าไม่มีก็รอวิถีไทยให้ขยายพันธุ์ก่อน <laughs> เอาอย่างนี้ก็แล้วกันคุณตาวิถีไทยต้นที่รีวิวอยู่นี้จะให้เท่าไหร่เพิ่นบอกปฏิโท 1,000ก็ยังขายบ่ได้เพราะว่ามันมีต้นเดียว <laughs> เดี๋ยวเอาให้วิถีไทยขยายพันธุ์หลายๆก่อนเนาะเดี๋ยวสิลงทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละลงใครต้องการเขียวหมื่นปี ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ไม้ประดับสวยงามนี่ ทางบ้านของวิถีไทยมีจำหน่ายเนาะเดี๋ยวถ้าหากว่ามันขยายหลายๆก่อนท่านผู้ชมเอ้ย ปาทิโทวิถีไทย คือเล่นตัวแท้เพราะว่าตีราคาต้นไม้แพงเกินไปหรือเปล่า1,000ผมว่า <laughs> โย คำมันมีต้นเดียวเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวให้มีหลายๆก่อนอาจสิขายถูกลงไปต้นละ300 400ก็ว่ากันไปเนาะถ้ามันมีจำนวนมากๆ <laughs> ใจเย็นๆมาดูต้นไม้ไว้ก่อนเนาะมาดูต้นไม้ไว้ก่อนว่าต้นนี้แหละต้นนี้แหละ จองไว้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  หรือไปหาซื้อมาไว้ก่อนเลย แล้วกลับมาถ่ายรูปให้วิถีไทยดูบ้างนะ ถ้าหากว่าได้มาแล้วก็มาทัก แล้วก็แชร์ประสบการณ์ว่าโอ้คุณตาวิถีไทยที่บ้านหนูก็มีค่ะซื้อมาเหมือนกัน ต้นแบบนี้เลยนี่นี่นี่สีเขียวสดใส มีเสน่ห์แบบนี้แหละ มีสง่าราศี ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครก็อยากได้ <laughs> ดูแล้วมันสดชื่นโดยเฉพาะเขากำลังมีสมาชิกใหม่แบบนี้เบิ่งท่านผู้ชมเจ้าของนี่ยิ้มยิ้มยิ้มเลยได้นี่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 เบิ่งโน้นนี่ กำลังละอ่อนแล้วก็ตัวนี้อีกนี่นี่นี่ เป็นการเพิ่มสมาชิกใหม่ที่แบบสมาชิกใหม่ที่แบบ เป็นอะไรที่น่าชื่นชมยินดีเล็กๆเนาะท่านผู้ชมเนาะในมุมเล็กๆของช่องวิถีไทย <laughs> บางคนเขาก็สิบ่ฮู้จักดอก บางคนเขาก็ดูช่องอื่นแต่ในบ้านเล็กๆของไทเฮานี่มีเพื่อนสมาชิกไม่กี่ร้อยคนนี่เนาะมาเบิ่งนำกันวิถีไทยก็สิกลับเข้าไปดูบ้านของบรรดาเพื่อนๆบางคนก็ตกปลาบางคนก็ทำอาหารบางคนก็อยู่ต่างประเทศนะ วันนี้บางคนก็ไปเก็บเห็ดมาบางคนไปเอาหน่อไม้มาแกง ปะทิโทเป็นตาแซบแท้ ไปหาเอาหน่อไม้มาแกง ไปเก็บเห็ดยามกลางคืนก็มีบางคน ปะทิโท วิถีไทยเข้าไปเบิ่ง โอ้ สุดยอด สุดยอดมาก เอ้า เป็นกำลังใจให้กับบรรดาเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์หลายๆ ท่านนะ บางคนก็เพิ่งจะเริ่มมีสมาชิก 30-40 คนก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน บางคนก็มีเป็นหมื่นเป็นแสน บางคนก็มีเป็นพัน 2,000 เพิ่งจะผ่านเกณฑ์ก็มี <laughs> บางคนมีห้าคน <laughs> บ่เป็นหยัง เราก็ทำไปเรื่อยๆ มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งบอกว่า แต่ก่อนก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆ ถ่ายภาพโน่นนี่นี่ ต้นมงต้นไม้ ทำอะไร ทำกับข้าว ไปเที่ยวนี่นั่นนี่นั่น ก็เลยเอาวิดีโอมาลง เราว่านะ มีท่านหนึ่งนี่แหละ เข้าไปเบิ่ง เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นยูทูบเบอร์ เอาละ เอาละ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเฮาเข้าไปติดตามดูเพื่อนๆ นะ ที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกของไซเบอร์ไซบอร์ก ช่วงโควิดแบบนี้เฮาก็เป็นเพื่อนกันคุยกันนะ ตามไอ้เนี่ย ตามช่อง YouTube นี่แหละ อาจจะเป็นความสุขเล็กๆ ในช่วงเวลาพักงานตอนเที่ยงตอนเย็นนะ ตอนเช้าๆ แบบนี้เป็นต้นเนาะ หรือวันหยุดอย่างนี้เป็นต้นท่านผู้ชม <laughs> เอาละ สำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้โชคดีอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม